นี่หน่อไม้เฮาก็จักเรียบร้อยเลยพี่น้อง <coughs> อ่อนๆเลย ตัดออกมาจากกอใหม่ๆเลย อันนี้ป้าวันสิต้มจ้ะ ใส่หน่อไม้ไปจ้ะ ไอ้เท่านี้ล่ะหน่อไม้เฮาสองอัน แกงแซ่บๆป้าวันน่ะ มีอยู่เห็ดกะป้าวันหักบ่อยากใส่ เห็ดเข็มทองน่ะป้าวันบ่มัก ปานใด นี่กับ หน่อไม้ป้าวันก็ต้มจืดเรียบร้อยแล้วพร้อมสิแกงเลยจ้ะ เอามา บัดนี้เอาน้ำยานางใส่เขียวๆใส่มาเนี่ย น้ำยานางป้าวัน เขียวมากๆเลย บัดนี้ก็ เขียวมากยานางเขาก็ สดน้ำแกงหน่อไม้น้ำป้าวันเด้อฮ้อนๆมื้อนี้ สดน้ำฮ้อนๆนำกันเนาะ อ๋อเขาก็ ฟดเริ่มฟดแล้วพี่น้องป้าวันสิเอา ข้าวเบื่อลงไปจ้ะ ข้าวเบื่อเขา ข้าวเบื่อแล้วก็พริกเนาะแค่นี้ล่ะ สูตรผู้ไทยนะ ข้าวเบื่อกับพริก มานี่กะ ข้าวเบื่อกับพริกลงไปเลยกะ ปลาร้า ปลาร้านัวๆเนาะ ใส่หลายนัวหลายใส่หน่อยนัวหน่อยอันนี้กะ นี่ก็เครื่องแกงหน่อไม้ก็มี เห็ดเข็มป้าวันว่าสิบ่ใส่ที่จริงเนี่ยป้าวันบ่อยากใส่ดอก คิดไปคิดมาแล้วใส่ซะผักสะอมเฮาผักขาเฮาเนาะ แล้วก็ ผักบะอื้อเฮาแน่ โขมเฮาแน่ แล้วก็ ลูกโดดเฮาจ้ะ ใส่ลูกโดดไปจ้ะ อาดพี่น้องเอ้ย แซ่บสิคักขนาดมื้อนี้ เห็ดเข็มเข้าไป แซ่บนำกันเด้อจ้าลูกหลานเฮาทั่วโลกมื้อนี้ ไปทางใดมาทางใดก็ระวังเนื้อระวังโตเลยเด้อจ้า <coughs> เพราะว่า มื้อนี้นะ อันตรายรอบด้านเลย ออกไปจากบ้านนี่ เฮาก็ควรระวัดระมัดระวัง บัดนี้ป้าวันที่ใส่ ผงนัวเฮา ใส่หน่อยนัวหน่อย ใส่หลายนัวหลายหลายอันนี้กะ อืมเยี่ยมมากเลยพี่น้องเอ้ย นัวมากมาก บัดนี้ใส่ผัก ป้าวันมักให้ได้แกงหน่อไม้เด้ถึงบ่มีแกงหน่อไม้แต่ป้าวันละ มื้อใดบ่ได้แกงน่ะป้าวันละ รู้สึกว่าหิวข้าวมันกินข้าวบ่แล้วนะ บัดนี้ใส่ผักขาเข้าไป ใส่แล้วแซ่บแล้วนัว โอ้ยกลิ่นเลี้ยวออกมาพี่น้องหอม เนื้อพี่น้องเอ้ย เยี่ยมมากเลย ยกนิ้วให้เลยแซ่บมากๆมื้อนี้นัวมากๆไปกินนำป้าวันเด้อจ้ะป้าวันก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ล่ะ เพื่อนท่านใดเข้ามาก็ขอกดติดตามป้าวันเด้อจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อจ้า มาดีแกงหน่อไม้สุดแซ่บเฮาก็ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาสดน้ำนำป้าวันเด้อ เต็มจานใหญ่ๆพี่น้องเต็มถ้วยใหญ่ๆเลย เอิ้ดพี่น้องเอ้ย สดน้ำมันร้อนนำป้าวันเด้อ แซ่บมากๆมื้อนี้ ยังฮ้อนอายตวดๆอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มารับชม